สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มาให้ความรู้เกี่ยวกับระบบเกียร์นะครับของรุ่น ของซีรีส์7นะครับ ซีรีส์7เกียร์ออโต้กึ่ง manual นะครับ ความรู้เบื้องต้นนะครับของระบบเกียร์มัน มีอยู่ทั้งหมด 12 เกียร์นะครับพี่น้อง ก่อนใส่เฮาก็ต้องเหยียบคลัตช์นะพี่น้องเนาะ เหยียบคลัตช์นะครับพี่น้องต้องจะใส่เกียร์ เป็น D นะครับ D นะครับถึงจะ D คือเดินหน้านะครับ N คือเกียร์ว่างนะครับพี่น้อง N R คือเกียร์ถอยนะครับ ถ้า เฮาเหยียบคลัตช์แล้วปุ๊บเฮาใส่เกียร์จังซี่ แล้วก็ปล่อยคลัตช์มันก็ออกไปตามปกติเฮาก็บ่ต้องใส่เกียร์อีกพี่น้องก็คือ มันสิ เกียร์มันก็สิ shift ของมันไปเองครับมันก็ change เกียร์ของมันไปเอง จากนี้ใส่เกียร์ปุ๊บมันเป็นเกียร์ได้เกียร์6ก็ได้ครับ มันเป็นเกียร์6อยู่ตอนนี้ คันเฮา shift ลงมาเอง เราเปลี่ยนมาเป็นไอ้ manual นะครับ เป็น manual เราก็ shift เอง shift เองก็จะมาเป็นเกียร์3ไล่ลงมาเองก็ได้ครับ คันเฮาบ่ปล่อยมันเป็นออโต้เองนะครับพี่น้อง นี่ครับถ้าเป็นออโต้ มันก็จะ shift ของมันไปเองถ้าเป็นเฮาเปลี่ยนมาเป็น manual ของเฮาก็ shift ของเฮา เฮาก็ shift ขึ้นไปเรื่อยๆครับนี่มีตัวเลขบอกนะครับบวกกับลบนะครับลบก็คือทดเกียร์ลงครับบวกก็คือ เพิ่มเกียร์ change เกียร์ขึ้นนะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ให้ความรู้ กับระบบเกียร์ของ ซีรีส์7นะครับตัว เกียร์ออโต้กึ่ง manual นะครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้นะครับพี่น้องขอบคุณครับ